นมัสการจ้ะปู่
เจริญพร
ปู่ได้ยินชัดเจนบ่นี่ ได้ยินบ่เจ้าค่ะ
ได้ยินชัดเจนนี่
เป็นจังไดงวดนี้เฮาสู้ต่อ
วันนี้ก็คือเก่าล่ะ เลขบ่หลายตัวเก่า
จ้า ก็ถือว่าเลขปู่นี่บ่หลายหางเนาะ
มีเลขสองตัวตอนนี้ล่ะ
เสียดาย
แต่ว่าก็ติกันไว้ดอกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นเลขชนกัน เลขกัน
ค่ะปู่ จ้า
สูตร ค่ะ สูตรหนึ่งมันเป็น 5 สูตรสองไม่ก็เลขเป็น 5 จังซี้นะ
ค่ะปู่
ชนกัน ก็เสียวใส่กัน เป็น จ้า เลขตัวกัน
ค่ะ จ้าปู่ เอาตามต่อจ้าปู่ จ่อมื้อจ่อเว็นแล้ว
ใส่แค่สามตัว
จ้า
บ่หลาย
จ้า เอาจ่อมื้อจ่อเว็นละปู่ ตามต่อจ้า 1 เมษานี่ตัวใดน้อเนาะ
เลขวิ่งเด่น เลขเด่น เลขวิ่งมีเลข 5 เด้อ
วิ่งนี่ 5 เนาะปู่เนาะ
แม่น วิ่ง 5 บนล่างเลย
บนล่างจ้า วิ่งเข้าไปที่ 5
จับคู่ให้คือ 56
56
นั่นนี่ก็ 53
53
53 เป็นตัวกัน
โอ้ 53 นี่กันไว้ แต่ว่า 56 นี่เน้น
เน้น แต่ว่าบางหันมันมาแบบคนละโต แต่ว่าเป็นเลขคือว่าเลข เลขตัวหนึ่งเป็นเลขตัวตั้ง เลขตัวหนึ่งเป็นตัวจับไปจังซี้แหม
จ้า
จับคู่จังซี้แหม
จ้า
โมเดลมันมาสองตัว
จ้า
มันเป็นเลขคู่
จ้า ค่ะปู่
ก็เลยเสียไว้ ก็เลยเสียไว้ตัวหนึ่งคือ 55
จ้า โอ้ มันสิบ่มา 55 ซะติปู่
ถ้ามันมานะ บางหันมันก็มาอยู่เด้
อันกัน 55 ไปนำเด้อค่ะ มันเบิ้ลเนาะ
อ่านเบิ่นนะ อ่านเบิ่นนะ
แม่นค่ะ ก็เอาจ้าน 56 นี่ 55 นี่ 53 นี่เนาะ 53 นี่ตัวกัน จ้าปู่ ฟันน้อยหางหลายก็เสียดาย ว่างั้นก็ฟัน 85
สามตัวจ้ะ บ่น้อยหลายนะ
จ้าปู่ มันผัดไปออกเลขดังเขาว่างั้นน่ะ 63 นั่นน่ะ ดังคัก
63 มันดังโพด
ดัง ดัง ดังปู่เอ้ย
มันบ่มีเครื่องเด้อ เอาที่ผ่านมันบ่มีเครื่องเด้
บ่ น้อยกว่าหั้นอีกปู่ บ่ได้ จ้า น้อยกว่าหั้นอีก บ่แม่น 35 ดังหลาย จนบางหม่องเขาก็บ่รับเลย
แม่น
จ้า ค่ะ
ไอ้เลขตัวนี้มันมาทางไหนเลยเขาว่า
แม่นติปู่
แต่ว่ามันก็แม่นของเขาอยู่
จ้า แม่นอยู่ดอกปู่ เลขออกขี้ฮ้ายๆ แปลกๆ จัง 32 สิ จ้า แต่ว่าเลขปู่นี่ คันผู้ใดมักเนี่ย วิ่งรูดโลด 5 นี่จังใดก็มาแฮง แม่นบ่
บางหันก็จับ บางหันมันจับบ่ถืก เพราะว่ามันมา 5 อยู่
จ้า
ก็เลยมัก 8 นั่นแหละ
จ้า
เป็น 85 มันก็มาติด 5 อยู่ แต่ว่ามัน
จ้า
มันบ่มักตัว 5 เลย ก็เลยจับเป็นตัวรองอะไรแบบนี้
แม่น มันไปหลักร้อย 5 น่ะ 563 พะนะ
นั่นล่ะ
นั่นล่ะ ก็เลย เอ้ย เลข
มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาอีก เอ้า มันมาตัวนี้อีก ตัวนี้เลย แล้วตัวนี้บัดนี้
จ้า
มาก็มักเอาไว้บัดนี้
จ้า
เล่นแบบนี้ มันก็ที่ไว้ เด่นไว้เลยนี่นะ
ส่วนมากเลขที่ให้เด้ มันสิออกเลขบ่มักเด้ เลขอันเลขที่รักที่ชังเด้ มันออกอยู่นี่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ แบบนี้เลย
จ้า ปู่ ก็ถือว่าน้อยหางเนาะปู่เนาะ คันมัก 5 ก็จัดโลด
สามตัวนี่
จ้า 56 55 ตัวกันคือ 53 แค่นั้น
แม่น
ที่ให้ 55 นี่คือมันชนกันแม่นบ่ เลข 5 นี่มันมาแฮงหลายๆ สูตร
ชนกัน
ค่ะ ปู่
เลยจับไว้ เลยจับไว้นะ
จ้า ถ้าเป็นผู้ใดมีแม่นๆ นี่มาจับใส่เนาะปู่เนาะ 5 นี่ล่ะ
เอามาใส่เลย
จ้า คันแม่นตัวเดียวโคโลนี่จับใส่เลยกับของปู่นี่ เนาะ
จับใส่เลย เพราะว่ามาเลยเดี๋ยวสองงวดมาเลยเดี๋ยว
จ้า ปู่
อันนี้เป็นสองงวดที่สามเนี่ย นี่ตัวเนี้ย
จ้า โอ้ ฟังให้จบเด้อ เอฟซีเอ้ย คันมักจังใดก็ค่อยว่าจัด แต่ว่าเลขออกวันอังคารบ่แน่เด้อ 55 นี่ บ่แน่
นี่ครับ เอา มันมีอยู่เด้ ในตัวหา ตัววันอังคารมันมีติดอยู่เด้ล่ะ
จ้า เลขออกวันอังคารนี่วันแข็ง ก็บ่ออก ก็สิออกแปลกๆ เนาะ
แปลกเนี่ย
จ้า
อย่างคนคือผู้พอแล้วมันออกอะ
จ้า จ้า เอา คันว่าฝันหยัง
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเก่าเด้อ ที่เด้อ
แม่นอยู่ดอกปู่ ค่ะ ถ้าปู่ฝันหยังก็เว้าสู่ฟังให้เด้อปู่
ฮะ
ถ้าฝันหยังก็เว้าสู่ฟังให้เด้อ จ่อๆ มื้อปู่
จ้า จ้า
ถ้าได้โทรหาโค้งสุดท้าย จ้า
โค้งสุดท้ายต้องดอก เพราะว่าหาลืม
แม่นค่ะ ค่ะ แฟนช่องเอฟซีเพิ่นลืม จ้า ปู่ ค่ะ จ้า อันนี้ก็จ่อมื้อแล้ว 20 แล้ว ก็ยากหลายแนว ซั่วสิได้ลงเนาะปู่เนาะ จ้า จ้า เอา ปู่ให้ศีลให้พรผู้เพิ่นจอบเพิ่นฟังอยู่แน่จ้า
ขอให้พรให้เอฟซีทุกคนทุกคนเด้อ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ
มื้อนี้ก็ปังๆ ไปนำกันละ คือเก่าหั่นละ
จ้า สาธุ สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของปู่ลึกลับบุรีรัมย์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะ 1 เมษา 68 เด้อ เอฟซีจ๋า วิ่งบนล่างฟันไปที่ 5 เม็ดเดียวตัวเดียวโคโล จับให้ 56 กับ 55 ย่านเบิ้ลมาก็เลยเป็น 55 เพิ่นว่า 5 มาแฮงชนกันสนั่นหวั่นไหวจ้ะ ตัวกันคือ 53 เด้อ เอฟซี อันนี้เป็นแนวทางค่ะ งวดว่างหันหลุด ให้เบิ่งจ้ะ เลขเพิ่นบ่หลายหางพี่น้อง เลขเพิ่นจะอยู่ประมาณหางสองหางประมาณนี้จ้ะ หลุดก็คือหลุด เข้าก็คือเข้าเต็มๆ เนาะค่ะ ย้ำเด้อค่ะ แนวทางสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดจ้ะ พิจารณาจอบเบิ่งค่ะ งวดว่างหันหลุดฮอดเลขแล่นจ้ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก 8 กับ 5 มันแล่น มันชนกันมา เพิ่นเลยจับเป็นเลขวิ่งเป็น 8 เพิ่นเลยจับคู่กันเป็น 85 ค่ะ กะงวดนี้อีกแล้ว เพิ่นว่า 5 ชนกันสนั่นหวั่นไหว หลายสูตรกะมา 5 เด้อค่ะ เอา เดี๋ยวให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เอฟซี สำหรับตัวเลขปู่ลึกลับบุรีรัมย์จ้ะ น้อยหางแล้วจ้า นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งสำหรับเลขแล่นค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน อย่าลืมเนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อ เอฟซีจ๋าค่ะ เอา คลิปนี้บ่ว่าหลายใหญ่ไปจ้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ